สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนาฬิกาสายนะคะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะคะ เพราะว่าเรานะคะมีโอกาสมีเวลาแล้วก็ทำคลิปต่อยาวๆนะคะ ให้คนได้ชมกันนะคะ ก็คลิปที่ผ่านมานะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการ maintain ผิวนะคะ ว่ากี้ดูแลผิวยังไงนะคะ ผิวถึงดีขนาดนี้นะคะ แล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้นะคะกี้อยากจะมาพูดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เคยทำคลิปไปแล้วนานแสนนานนะคะ เกี่ยวกับว่าเข็มแบบไหนดีที่สุดค่ะ และนี่นะคะก็เป็นเข็ม4แบบนะคะที่เราขายอยู่เนาะก็หลายคนก็สงสัยแหละว่าอะไรดีกว่ากันอยากได้เข็มที่ดีที่สุด เข็มที่ดีที่สุดคืออะไรอย่างนี้นะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะมีคำตอบค่ะ เข็มนะคะ แต่ละอย่างที่บอกเลยว่าเข็มทุกอันดีทุกอัน เข็มแต่ละอันนะคะ the best ที่สุดแล้วนะคะ ไม่มีอะไรดีกว่ากัน พวกเขานะคะทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุดค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันก่อนกับ The Pen The Pen นะคะง่ายมากๆ The Pen ใช้สำหรับการเน้นหลุมสิว หลุมสิวลึก Box Scar Ice pick scar The Pen พื้นที่เล็กๆ The Pen ทำหน้าที่ตรงนี้นะคะ ต่อมานะคะคือ 140 และ 140A 140 ก็คือเขามีเข็มอยู่ 140 เล่มนะคะ แล้วก็จะเป็นการสร้างผิวใหม่นะคะ ใช้คู่กับ The Pen 140A นะคะ ถูกพัฒนาขึ้นมาจาก 140 นะคะ คือว่า 140A เนี่ยสามารถควบคุมมากๆเลยสำหรับคนที่มีปัญหาแบบน้อยมากๆ จนไปถึงคนที่มีปัญหาผิวลึกมากๆ เพราะว่าเขาสามารถปรับเข็มได้ค่ะ ตัวสแตมป์นี้นะคะกี้บอกเลยว่าหัวแบบนี้ถูกคิดค้นมาแล้ว100 กว่าปีนะคะกี้เคยทำประวัติการรักษาหลุมสิวไว้น่าสนใจมากๆ เพื่อนๆลองไปย้อนดูคลิปเก่าๆของกี้ได้นะคะ นี่ก็เป็นตัวแบบ original จากเยอรมันเลยแบบว่ามีถูกคิดค้นมาแล้ว 100 กว่าปีเลยทีเดียวค่ะ 140 และ 140A นะคะสำหรับการสร้างผิวใหม่รูขุมขนกว้าง 2 ตัวนี้ค่ะ ดี
อันนี้จะเป็นตัวอย่างแผลนะคะของ The Pen 140 และ 140A นะคะ จะเป็นเข็มที่เล็กมากๆขนาดนาโนเลยค่ะทำให้เป็นการสร้างผิวใหม่นะคะ แล้วก็เน้นหลุมสิวค่ะ ค่ะ แผลออกมาสวยงามมากๆนะคะ เพราะว่าทุกเข็มที่ลงผิวคือการสร้างรูขุมขนใหม่ค่ะ
แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะก็คือ The Roller นะคะ ทุกคนน่ะจะ รู้จักเจ้า The Roller เนี่ย มากเลย เพราะว่าสมัยย้อนกลับไป 20 ปีได้มั้งคะก็ทุกคนก็จะว่ารู้ว่าการรักษาหลุมสิวนะคะ The Roller The Roller อะไรอย่างนี้ก็จะเป็นแบบนี้จะเห็นหน้าตาอย่างนี้ก็สักบ่อยนะคะ ตัวนี้นะคะ บอกก่อนว่าไม่ได้เหมาะกับทุกคน ไม่ได้เหมาะกับทุกปัญหาหลุมสิวเมื่อก่อนอ่ะมันไม่มีตัวเลือกเท่าไหร่เข้าใจป่ะมันก็มีแบบพัฒนาเขาก็พัฒนามาอะไรอย่างนี้ แต่บอกเลยว่าตัวนี้นะคะสำหรับ Rolling scar โดยเฉพาะนะคะ
อันนี้จะเป็นตัวอย่างแผลนะคะของ The Roller นะคะ เวลาใช้ไปแล้วเนี่ย แผลของเขาจะเป็นรูปตัว V เห็นไหมคะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าไม่ใช่ผิวคลื่น แต่เป็นหลุมสิวที่มีปากที่แคบ ถ้าใช้ตัวนี้เข้าไปจะทำให้หลุมสิวกว้างขึ้น รูขุมขนกว้างขึ้นนั่นเองค่ะ ดังนั้น The Roller จึงไม่เหมาะกับคนที่มีหลุมสิวชนิดอื่นนะคะ
นะคะใครที่ไม่ได้มี Rolling scar เนี่ยไม่แนะนำเพราะว่ามันจะมีข้อเสียตรงที่ว่ามันจะทำให้หลุมสิว box scar หรือปัญหาหลุมสิวชนิดอื่น กว้างขึ้นหรือปัญหารูขุมขนกว้างขึ้นนะคะก็เป็นสิ่งที่ จะต้องใช้เฉพาะคนเท่านั้นแต่แบบว่าอยากใช้เพราะว่ามันใช้ง่ายอะไรเงี้ยก็ไม่สามารถใช้ได้เพราะว่ามันไม่เหมาะกับผิวเพื่อนๆพอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะเพราะว่าสีตัวนี้ดีที่สุดในแต่ละด้านของเขาแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าผิวหน้าของเรามีปัญหาแบบไหนมี box มีไอซ์รูขุมขนหรือว่าจะมี rolling นะคะก็อยู่ที่ปัญหานะคะแล้วก็กี้ก็จะจัดชุดไว้ให้เลยว่าผิวแบบนี้ใช้ชุดไหนผิวแบบนี้ใช้ชุดไหนนะคะเพราะว่าเขาต้องทำงานร่วมกัน ทั้ง2เข็มเพื่อประสิทธิภาพในการรักษาหลุมสิวให้ผิวของเรานั้นสวยใสเนียนขึ้นนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญมากๆเลยเพื่อนๆของกี้นะคะเป็นของแท้ที่ส่งออกทั่วโลกหลายคนบอกเฮ้ยเคยเจอในแอปส้มแอปฟ้าแอปนู่นแอปนี่เนาะก็กี้บอกก่อนนะคะว่าของปลอมมีเนาะเพื่อนรู้ว่าทุกอย่างมีของปลอมยังไงจะซื้อจากใครระวัง100 200คิดดูให้ดีเพราะว่าลูกค้ากี้เคยไปซื้อมาแล้วแล้วของที่มันราคาถูกมันเป็นสนิมนะคะบางคนเนี่ยก็หน้าฉีกก็มีเพราะว่าตัวเข็มนะคะของแท้หัวเขาจะแหลมเป็นไทเทเนียมแท้บางตัวชุบทองนะคะดังนั้นเนี่ยราคาจะต่างกันมากแล้วก็ภายนอกอาจจะดูคล้ายๆกันแต่ว่ามีความแตกต่างค่อนข้างชัดเรื่องหัวเข็มนะคะของแท้จะเป็นทิ่มไปเป็นรูเลยแต่ว่าตัวของปลอมนะคะจะทำออกมาเป็นแบบแผลฉีกดังนั้นต้องใช้ของแท้เท่านั้นนะคะถ้าใครสนใจรักษาหลุมสิวกี้ก็ติดต่อกี้หรือแบบว่าใครอยากจะ เอ้ยกากัน ก็อย่าลืมว่า สิ่งที่ทำลงไปมันมีราคาที่จ่ายนะคะก็ถ้าหน้าพังขึ้นมาติดเชื้อขึ้นมามันจะลำบากแล้วก็ไม่คุ้มเสียนะคะอย่าเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะคะก็อันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจเพราะกี้ขายมา7 ปีแล้วลูกค้ากี้ก็มีอยู่เยอะมากนะคะอันนี้ก็แล้วแต่เนาะว่าใครอยากจะลองเสี่ยงแบบไหนซึ่งกี้ก็ไม่ได้สนับสนุนของปลอมนะคะแต่ว่าใครอยากรักษาหลุมสิวแบบจริงๆจังๆนะคะกับกี้ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายมั่ว